รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบวินเทจนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อโซนี่นะฮะใช้งานได้เต็มระบบนะครับ เป็นไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟตรงรุ่นแถมให้นะฮะ ตรงนี้มันเป็นช่องเสียบไฟหัวเล็กนะฮะ ผมมีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นเลยเป็นของโซนี่นะครับ สายไฟแท้นะฮะตัวนี้แค่สายไฟก็หายากแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านได้นะครับถ่านเบอร์ C 4ก้อนทดสอบไปเรียบร้อยนะครับ โมเดล CF1610 Made in Japan นะฮะตัวนี้ Made in Japan ใช้ถ่านเบอร์ C 4ก้อนทดสอบไปเรียบร้อยใช้งานได้เต็มระบบนะฮะเลข serial ทุกอย่างยังอยู่เลยนะครับ เครื่องสภาพสวยครับมีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองหดดราม่านะครับ ปลายเสาไม่มีแค่นั้นเอง ซึ่งไม่มีผลรับคลื่นได้ปกติเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ปกตินะครับ หูฟังเสียบออกปกตินะ ตรงมอนิเตอร์มีรีโมทแล้วก็มีช่องไมค์นะฮะเสียบไมค์เข้ามาอัดที่เทปได้แต่ว่าเสียงมันจะออกหูฟังนะครับ เวลาอัดจากช่องไมค์ให้เสียบหูฟังด้วยนะครับ ทดสอบคร่าวๆว่าอัดได้ปกตินะฮะ เดี๋ยวลองฟังวิทยุดูนะครับ จะมีโทนนะฮะแล้วก็ volume แล้วก็วิทยุ FM นี่ถึงประมาณ 90.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับสำหรับ FM นะฮะหรือเปิดไฟ
เขตทางทะเลให้ถือว่า
สายไฟตรงรุ่นนะหัวเล็กนะครับ
MOU เนื้อหาใน MOU 44 และการเจรจา
กู้กวนจงครับ ก็
นี่ถึงประมาณ
สังกัดชอบอเดอร์เหมือนกันเลยนะครับ ก็โตมาไล่ๆกันด้วย
90.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
จอเงินกับจอแก้วกระบี่และเทนทานใครมาก่อนสนใจเรื่องนี้มาก
เดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปดู Play บวก record นะครับ
ฉบับจอของ RTV ไม่ใช่ ATV นะ สมัยก่อนก็คือ
ต้องกด 2 ปุ่มนะครับ
ลี่เต๋อลี่เต๋อก็คือหลีตีอูเซีย เสียงตามสายนั่นแหละ
เลข
บริษัทเดียวกัน
เคาน์เตอร์วิ่งปกตินะครับ
บริษัทเสียงตามสาย หลีตีอูเซีย หรือว่าลี่เต๋อเนี่ยเขามา ทำเรื่องเสียงตามสายแล้วก็มาทำภาพยนตร์ทำ
VU swing ปกตินะฮะ นะครับ
สถานีวิทยุ
เทปเลื่อนลงด้านล่างนะครับออกขวา
หลีตีอูเซีย หรือว่าลี่เต๋อเนี่ยเขามาทำเรื่องเสียงตามสายแล้วก็มาทำภาพยนตร์ทำสถานี
นี่ฮะอันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวกอขวานะครับ เลขเคาน์เตอร์ไหลนะครับ กอซ้ายนะครับ เลขเคาน์เตอร์ไหลนะครับ ปกตินะฮะ โอเคเดี๋ยวลองฟังระบบเทปดู เทปต้องดันเทปลงก่อนนะครับ เวลาใส่ม้วนให้ดันแก๊กหนึ่งแล้วก็ดันเข้านะครับ เพราะมันมีตัวล็อกข้างล่างนะครับ
浜辺で歌お
วิทยุได้ทั้ง FM AM นะฮะ
瞳閉じれば眩しい
วินเทจสวยฮะถือว่าสภาพดีเลยนะครับ มีช่องเสียบไฟ DC ด้วยนะด้านข้างนะครับ
太陽。私は楽しいあの日から初めての口づけにバラ色の愛の。
โทนปรับได้ปกตินะครับ มีช่องไมค์ตรงนี้นะครับ ทดสอบคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ไม่ได้ทดสอบยาวนะครับ วิทยุเดี๋ยวลอง AM ให้นะครับ
LP นะครับ
เลื่อนลงจะเป็น AM นะครับ อันนี้ AM ก็รับคลื่นได้ปกติ เลื่อนขึ้นจะเป็น FM นะครับ
แล้วก็คุณวราพรมั่นไพบูลย์บอกที่บ้านเลิกใช้แล้ว
ปิดเครื่องก็ตำแหน่งนี้นะฮะ โอเคครับ ก็จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ